ครับผมสวัสดีครับวันนี้บริษัทเมยา 2018 นะครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับมาเยี่ยมชม สวนโกโก้ครับอายุ1 ปี 8 เดือนนะครับ กับการใช้ปุ๋ย ทองล้นนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมี835นะครับ นะ เราได้เรามาคุยกับเจ้าของสวนนะครับเป็นไงบ้างนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับปลูกโกโก้ครับ
ก็สุดยอดค่ะ
สุดยอดโกโก้ถือว่าใช้ได้งามดีนะครับผมนะฮะ อันนี้อายุปีกับ8
ค่ะ
เดือน9 เดือนได้ไหมครับเนี่ยฮะ
ใช่แล้วค่ะของบริษัทเองค่ะ
แต่การ อันนี้ก็คือแต่งกิ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับแต่บางกิ่งก็อาจจะแต่งแบบล้ำไปหน่อยนะฮะแต่ก็ถือว่าโอเคครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ ศึกษาเรียนไปด้วยเนาะ แล้วก็ปลูกดูเขาไปด้วยค่ะ นะคะ
โอเคอันนี้ปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับที่นี่ครับที่นครสวรรค์
ก็ 1,000 ต้นค่ะ
1,000 ต้นนะครับอ๋อส่วนใหญ่ก็รุ่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไล่ๆกันค่ะ ปลูก จะตามกันประมาณเดือนหนึ่งค่ะ เดือน2เดือนอย่างนี้ค่ะไล่ๆกัน
อ๋อโอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะครับแผนพ่อจะดูให้ดูนะครับมีปลูกกล้วยปลูกไอแซมด้วยนะครับนะฮะ สวยงามนะครับต้นนี้ก็สวยครับมีลูกไหมเอ่ยดูดิฮะ การแต่งกิ่งทรงพุ่มใช้ได้เริ่มมีดอกมีลูกนะครับมีเก็บไปบ้างแล้วก็มีนะครับนะฮะ
นี่ค่ะ
นะครับไปฝั่งนู้นนะครับเนี่ย
ด้านหลังนี่ก็ออกเยอะเลยนะคะ
ไหนครับอ๋อนี่ครับนี่ต้นนี้ก็ออกครับต้นที่สูงนะฮะใช้ได้
ค่ะ
นี่ครับ ออกสวยงามมากครับ ต้นขนาดพอๆกันหมดเลยครับนะฮะ มีผลเราใช้ปุ๋ยใช้ยาของอะไรบ้างครับเนี่ยฮะ
ก็จะใช้ปุ๋ยของบริษัท Joy and Coin Corporation นะคะ ก็จะมีปุ๋ย ทองล้น 835 นะคะ ที่เราใช้กัน แล้วก็ ตัวรองพื้นเนี่ยเราจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ของ Joy and Coin เช่นกันนะคะ
แล้วก็ใช้ฮอร์โมนของบริษัทเมยาเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่า ทางใบเนี่ยเราใช้ อยู่2ตัวนะคะ เราจะใช้ ปุ๋ยน้ำของ CP พัทของ Joy and Coin เช่นกันนะคะ เรียกว่า CP พัท เอ้ย ไม่ใช่ CP 301นะคะ แล้วก็ใช้เมยา นะคะ เมยาฮอร์โมนนะคะ เป็นอะมิโน ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมกันไปค่ะ ทำให้พืชแข็งแรงมาก
อืม
ลองสังเกตดูใบนะคะ เนี่ยค่ะ ของเราเนี่ยจะไม่ค่อยเจอปัญหาในเรื่องของเรื่องต้นเรื่องใบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็โตไวค่ะ
โอเคครับผมครับ
ค่ะ
โอเคคลิปนี้เราไว้ที่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ